แบบเนี้ยคือแบบที่ดีที่สุดเป็น the best ของอุจจาระที่คุณจะได้มีมาเนาะนี่เป็นแบบที่คุณไม่อยากจะมีมันมากที่สุด เป็นอุจจาระที่ไม่ใช่ไอเดียของการมีอุจจาระที่ดี นั่นก็คือแบบ วันนี้เดี๋ยวเราจะพากันมาพูดถึงเรื่องที่คุณอาจจะไม่อยากฟังตอนกินข้าว นั่นก็คือเรื่องของอุจจาระหรืออุนจินั่นเองนะคะ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่หลายๆ ครั้งในสังคมไทยเราหลีกเลี่ยงในการที่จะพูดเรื่องเนี่ย แต่วันเนี้ยมิ้นอยากพาคุณทุกคนมาดูว่าอุจจาระแบบไหนเนี่ยเป็นอุจจาระที่ดี และบ่งบอกถึงสุขภาพลำไส้ที่ดีของคุณยังไงเนาะ ซึ่งเราจะเอาเรื่องจริงข้อเท็จจริงมาคุยกันโดยที่เราจะไม่ได้รู้สึกขยะแขยงหรือว่าอิ่วแต่ว่ามิ้นอยากให้คุณได้ลองฟังข้อมูลพวกนี้ที่มิ้นหาและรวบรวมมาให้คุณได้ฟังว่าเนี่ยว่าเราจะมีการสังเกตอุนจิของเรายังไงว่าช่วงเนี้ยเรามีสุขภาพลำไส้ที่ดี ช่วงนี้สุขภาพลำไส้เราอาจจะแย่อาจจะมีแบคทีเรียที่ไม่ดี หรือการย่อยอาหารที่ไม่ดีของเราเกิดขึ้นได้ พูดง่ายๆเลยว่าลำไส้ของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับสมองส่วนที่สองของร่างกายนะ เพราะว่าในลำไส้ของเราจะมีเซลล์ประสาท มีจุลินทรีย์อยู่นับล้านตัวเลยที่เป็นตัวช่วยย่อยดูดซึม แล้วก็สร้างฮอร์โมนบางชนิดนะคะ โดยเฉพาะฮอร์โมนอย่างเซโรโทนิน อย่างที่เคยได้บอกไป เป็นฮอร์โมนที่มีส่วนควบคุม แล้วก็ส่วนดูแลร่างกายในหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะส่วนที่ช่วยทำให้เราอารมณ์ดี เพราะฉะนั้นคุณลองสังเกตถ้าช่วงไหนคุณขับถ่ายไม่ดี คุณจะรู้สึกหงุดหงิดเหวี่ยงง่าย อารมณ์ไม่ดี อารมณ์บ่จอยใช่ไหม นั่นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่ามันมีผลกับการทำงานของเซโรโทนินเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลำไส้ของเราทำงานไม่ดี เราจะเริ่มรู้สึกแน่นท้อง เหนื่อยง่าย เครียด อารมณ์แปรปรวนง่าย หงุดหงิดง่าย อย่างที่มิ้นบอกไปเนาะ อุนจิของเรามันก็เลยเป็นเหมือนกับกระจกสะท้อนสุขภาพลำไส้ของเราไกลๆเลยทุกคนว่า ถ้าเราดูได้จากสีจากกลิ่นจากลักษณะจากก้อนของมันที่ออกมาเนี่ย เราจะสามารถดูได้ว่าอ๋ออุนจิแบบเนี้ยเป็นอุนจิแบบดี และช่วงเนี้ยลำไส้ของเราทำงานได้อย่างดีนั่นเอง พามาดูกระบวนการขับถ่ายอธิบายแบบเร็วๆ และเข้าใจง่ายๆเนาะ คือเวลาที่คุณกินอาหารเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเอาเข้าปากเนี่ย อาหารเราจะไปผ่านกระเพาะของเราก่อน แล้วก็เข้าสู่ลำไส้เล็กก่อน ก่อนที่พวกเส้นใยหรือว่าส่วนที่มันเป็นของเสียที่มันไม่สามารถดูดซึมไปได้ หรือว่าส่วนที่เหลือเนี่ยถูกลำเลียง แล้วก็ส่งต่อไปยังลำไส้ใหญ่ และหลังจากนั้นเนี่ยในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยคือมันจะมีการดูดซึมคัดแยกน้ำออกมาจากของเสียที่เป็นก้อนๆที่ยัง ดูดซึมไม่ได้เนี่ยออกมาทำให้ของเสียเนี่ยเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน ก็คือกำลังปั้นอุนจิของเรานั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะถูกขับออกมาเป็นอุนจิของเราในที่สุดเนาะ ถ้าระบบเนี้ยทำงานดีเวลาที่เราขับถ่ายออกมา เราจะรู้สึกโล่งเบาสบายสดชื่น แล้วก็ได้อืมปลดปล่อยในที่สุดว่าฮ่าเสร็จสักทีเสร็จธุระเสร็จภารกิจเนาะ แต่กลับกันถ้าระบบนี้ทำงานไม่ดี เราก็จะจะรู้สึกติดขัด รู้สึกว่าจะต้องเบ่งต้องใช้แรงต้องฮึบแบบนั้นเริ่มบ่งบอกสุขภาพลำไส้แล้วว่า สุขภาพลำไส้ของเราอาจจะทำงานไม่ดี นักวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็มีการทำสเกลอุนจิไว้ หรือสิ่งที่เรียกกันว่า Bristol Stool Chart นะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นอุนจิ เจ็ด ประเภทในการบ่งบอกว่าลักษณะลำไส้ลักษณะร่างกาย หรือลักษณะอุนจิที่มันออกมาเนี่ยมันบ่งบอกหรือสะท้อนสุขภาพร่างกายของเราอะไรยังไงบ้างเนาะ ซึ่งแบบที่ดีต่อสุขภาพที่สุดเนี่ยจะเป็นประเภทที่สามและประเภทที่สี่ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับกล้วย จะเป็นรูปร่างเรียวยาว ออกสีน้ำตาลกลางๆ ไม่ดำปี ไม่น้ำตาลอ่อนจนเกินไปเนาะ ซึ่งไม่แข็งไม่เหลวจนเกินไป บอกตามตรงว่าส่วนตัวพอมิ้นขับถ่ายได้ดีเนี่ยปลายมันจะออกมาแหลม โดยที่ไม่ต้องพุช ไม่ต้องเบ่ง ไม่ต้องใช้แรงอะไรมากมาย มันจะออกมาโดยธรรมชาติ มากันที่แบบแรกก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู อุนจิแบบเนี้ยจะเป็นลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ เป็นก้อนแข็งแห้ง ลักษณะจะคล้ายๆกับเขาจะเรียกกันว่าอึกระต่ายเนาะ ซึ่งเวลาขับออกมาเป็นเม็ดหลายๆเม็ดเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณของโรคท้องผูกหรือว่า constipation ซึ่งเป็นภาวะที่การขับถ่ายของเราเนี่ยมันไม่สะดวกและลักษณะของอุนจิเนี่ยมักจะเป็นก้อนแข็งๆแห้งๆ เกิดจากการที่เราสูญเสียน้ำในอุนจิ และทำให้อุนจิเกิดการจับตัวเป็นก้อนแข็ง และมักมาร่วมกับอาการปวดท้อง อาการขับถ่ายยาก ถ่ายไม่สุดหรือต้องเบ่งนานๆนั่นเองเนาะ และเราจะรู้สึกเจ็บมากๆขณะที่ขับถ่าย หรือใครที่มีอาการท้องผูกรุนแรงเนี่ยอาจจะขับถ่ายออกมาเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้เยอะๆ แล้วก็ปนเป็นเลือดออกมากับอุนจิของคุณก็เป็นได้ พยายามอย่านิ่งนอนใจเวลาที่แบบเจออาการอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติก็ลองสังเกตร่างกาย มาที่แบบที่สอง เป็นอุจจาระแข็งเป็นเม็ดติดๆกัน เป็นเม็ดติดๆกันนะ แต่ว่าเป็นก้อนยาว แข็งแห้งแล้วก็ผิวขรุขระแบบเนี้ยจะคล้ายๆกับแบบแรก แต่อันเนี้ยจะมาเป็นแบบโดนทับกันเป็นก้อนยาว แต่ว่าในก้อนนึงเนี่ยเหมือนมีก้อนเล็กๆติดๆกันเนาะ ซึ่งจัดเป็นโรคของอาการของโรคท้องผูกเช่นกัน ระดับเนี้ยจะรุนแรงน้อยกว่าแบบแรก แต่ก็จะมีอาการอื่นๆที่พบได้เช่นกัน อย่างเช่นขาดสารอาหารประเภทไฟเบอร์ หรือดื่มน้ำไม่เพียงพอ ใครที่ดื่มน้ำต่อวันไม่ถึงเนี่ยอาจจะเจอการท้องผูก ก็คือแน่นอนอยู่แล้วเราจะขับถ่ายยาก ถ้าเรากินน้ำน้อยเนาะ แบบที่สามเนี่ยเป็นอุจจาระที่จับตัวกันเป็นก้อน ซึ่งก้อนเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มไม่เหลว ซึ่งผิวของอุจจาระอาจจะมีรอยแตกบ้าง เหมือนมีใยๆบ้าง แต่ว่าเป็นอุจจาระที่มีลักษณะสุขภาพดี คือมันดูไม่แห้ง ดูไม่แข็งจนเกินไป ดูมีความชุ่มชื้นลื่นไหลออกมาได้เป็นสายยาวๆ เป็นก้อนยาวๆเนาะ ซึ่งแสดงถึงการที่มีระบบย่อยอาหารแบบดี และการบริโภคอาหารที่มีกากใยมากเพียงพอ การดื่มน้ำที่เพียงพอ และทำให้อุจจาระของเรามันง่ายต่อการขับถ่าย อุจจาระแบบนี้จะเป็นอุจจาระที่ขับถ่ายง่าย แสดงถึงกระบวนการลื่นไหลของลำไส้เราที่ดีและมีประสิทธิภาพนั่นเอง แบบที่สี่ อุจจาระเป็นก้อนยาวผิวเรียบ แล้วก็นิ่มๆ ก็คือจะต่างจากแบบที่สาม แบบที่สามอาจจะมีแตกบ้างเล็กน้อย แบบที่สี่จะมาผิวเรียบเนียน คือพอดูจากภายนอกเราจะเห็นว่ามันเป็นผิวเรียบนิ่มขับถ่ายได้ง่าย ส่วนปลายอุจจาระเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนปลายดินสอปลายเรียวยาว หรือว่า ปลายหางจะคล้ายๆกับงูนั่นเองเนาะ แบบเนี้ยคือแบบที่ดีที่สุดเป็น the best ของอุจจาระที่คุณจะได้มีมาเนาะสื่อถึงสุขภาพลำไส้ที่ดี การขับถ่ายที่ดี และการเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวของอุจจาระในลำไส้เราได้อย่างดี และมิ้นบอกเลย มิ้น ค้นพบการมีอุจจาระมีอุนจิที่ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาตอนที่มิ้นมากินคีโต และรักษาสมสมดุลลำไส้แบบที่ดีที่สุดตั้งแต่มิ้นเคยทำมาเลย เพราะว่าพอเราเลือกอาหารที่ถูกการกิน diet ที่ดี มีความรู้มากขึ้น พอเราเอาสิ่งเหล่านี้มารวมกันทำให้การขับถ่ายของมิ้นทุกวันนี้ดีมาก เพราะต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนมิ้นเป็นคนท้องเสียบ่อยมากท้องเสียแทบจะทุกวันจากนมที่มิ้นกินไปในทุกวัน พอตอนนี้มิ้นจัดการกินของมิ้นได้ดีขึ้นและเลี่ยงอาหารบางอย่างที่กินแล้วทำให้ท้องผูกท้องเสีย การขับถ่ายมิ้นเลยอยู่ในรูปแบบของแบบที่สี่นั่นเอง อยากให้คุณทุกคนได้สัมผัสการขับถ่ายแบบแบบที่สี่นะว่ามันมันขับถ่ายง่ายแล้วมันแบบมันไม่ต้องใช้แรง มันแค่แบบวึดแบบที่ห้านะคะ จะเป็นอุนจิแบบที่ไม่จับตัวกันแต่เป็นแผ่นเล็กๆ เหมือนเป็นแบบไม่เชิงเป็นก้อน แต่ว่าแอบจะเหลว แต่ว่าเป็นจับตัวเป็นแบบขนาดแผ่นเล็กๆ ถ่ายออกมาได้ง่าย แต่เป็นสัญญาณของการขาดไฟเบอร์นะ หรือเป็นสัญญาณของการท้องร่วงหรือท้องเสียแบบไม่รุนแรงเป็นการท้องเสียอ่อนๆ แม้ว่าอุจจาระแบบนี้จะขับถ่ายออกมาได้ง่าย แต่ก็ยังไม่อยู่ในประเภทของอุจจาระที่เป็นแบบดีนั่นเอง แบบที่หกจะเป็นอุจจาระหรืออุนจิกึ่งเหลว คือไม่แข็งตัว แต่ก็ไม่เหลวจนเกินไป แต่เกือบจะเหลวแล้วนะ คืออีกนิดนึงเหลวแล้ว ซึ่งไม่ถึงกับขั้นเหลวเป็นน้ำ แต่เหมือนจะมีกากใยมีเยื่อๆออกมา แสดงให้เห็นถึงการติดเชื้อ การอักเสบภายในลำไส้ เกิดจากโรคอาหารเป็นพิษ การดื่มแอลกอฮอล์เยอะ หรือการกินอาหารรสจัด ซึ่งคนที่มีอุจจาระลักษณะเนี่ย มักจะมีอาการถ่ายบ่อย ปวดท้อง แล้วรู้สึกว่าจะต้องเข้าห้องน้ำอยู่ตลอดเวลา มิ้นมีลักษณะอุจจาระแบบที่หกเนี่ย ตอนที่มิ้นกินนมวัว แน่นอนกินลาเต้ไปตอนเช้าปุ๊บท้องเสียปั๊บลักษณะแบบที่หกเลย หรือกินอาหารรสจัดเวลาไปกินส้มตำกินอะไรแซ่บๆจะเป็นแบบที่หกเลย การที่คุณกินกินข้าวเสร็จกินอาหารบางอย่างเสร็จแล้วไปเข้าห้องน้ำไม่ได้แปลว่าท่อตรง ท่อตรงไม่เท่ากับสุขภาพดีนะ ท่อตรงคุณต้องมาดูด้วยว่าการขับถ่ายที่มันถ่ายออกมาเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน แบบสุดท้ายนี่เป็นแบบที่คุณไม่อยากจะมีมันมากที่สุด เป็นอุจจาระที่ไม่ใช่ไอเดียของการมีอุจจาระที่ดี นั่นก็คือแบบเหลว หรืออาการที่เป็นอาการท้องเสียนั่นเอง ซึ่งมันก็จะเป็นสาเหตุเดียวกันกับอุจจาระแบบกึ่งเหลวแบบที่หกนั่นเอง ซึ่งอุจจาระแบบเนี้ยมันเป็นอาการท้องร่วงที่รุนแรงกว่าปกติ คุณสามารถขับถ่ายแบบเนี้ยออกมามากกว่าสามครั้งต่อวัน อันนี้คือผิดปกติแล้วนะ แล้วคุณอาจจะพบอาการอื่นร่วมด้วย เช่น ปวดท้องรุนแรง คลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย เพราะว่าร่างกายคุณ คุณขาดน้ำมาก หลังจากการที่คุณขับถ่ายของเสียออกมามากกว่าปกติใน หนึ่ง วัน ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหายได้เองภายใน สองถึงสาม วัน แบบ หนึ่ง แบบ สอง ยังพอทนเพราะขาดไฟเบอร์ขาดน้ำ แบบ หก แบบ เจ็ด เนี่ยพอเลย อันนี้ไม่พอทนแต่พอเลย คุณควรสังเกตอาหารการกินลักษณะการใช้ชีวิตของคุณในแต่ละวันด้วยว่า ถ้าเริ่มมีอุจจาระแบบกึ่งเหลวหรือแบบท้องเสียเนี่ย คุณต้อง list แล้วก็ track ดูแลว่าวันหนึ่งคุณกินอะไรไปบ้าง คุณมีพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตอะไรยังไง แล้วก็เรามาโฟกัสดูว่าจะทำยังไงให้เรามีสุขภาพการขับถ่ายได้อย่างดีก็ healthy กว่าเมื่อวาน อาหารที่มีกากใยสูง หรือที่ในสังคมเราจะเน้นการกินอาหารที่มันมีไฟเบอร์ เวลาพูดถึงไฟเบอร์ทุกคนก็จะนึกถึงอาหารที่มีกากใยอย่างผักผลไม้ใช่ไหม เราได้ไฟเบอร์จากหลายๆสิ่งในชีวิตเลยนะ ผักที่เป็นผักใบเขียวนะคะ ผักที่มีอาหารมีกากใย ธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะคะ ก็สามารถกินได้ เพราะว่าไฟเบอร์เนี่ยจะช่วยให้ก้อนอุจจาระของเราเนี่ยมันนุ่มขึ้น แล้วก็ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น อย่างต่อมาเลยคือการมีจุลินทรีย์ในลำไส้ที่ดี หรือเรียกกันว่าโปรไบโอติกนั่นเองเนาะ จุลินทรีย์จากอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตนะคะ กิมจิ เทมเป้ หรือคอมบูชา หรืออะไรก็ตามในการเพิ่มเชื้อแบคทีเรียให้กับร่างกาย ส่วนตัวเนี่ยมิ้นเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีกับลำไส้จากการกินกิมจิ การกินผักดองอย่าง sauerkraut หรือว่า pickle อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็การกินโยเกิร์ตแบบกรีกโยเกิร์ตนั่นเองเนาะ จะช่วยเพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ แล้วก็ทำให้การทำงานของลำไส้ การดูดซึมการย่อยอาหารในลำไส้ของเราเนี่ยปรับสมดุลได้ดีกว่าเดิม ดื่มน้ำเยอะๆในแต่ละวันนะคะ อาจจะบอกว่าดื่มน้ำเจ็ดแก้วถึงแปดแก้ว แต่ถ้าใครที่เป็นคนแบบพกขวดน้ำใหญ่ๆ ก็ให้ลองตั้งเป้าว่าดื่มน้ำสักหนึ่งลิตรครึ่งถึงสองลิตรในแต่ละวัน แต่ส่วนตัวมิ้นจะตั้งเป้าว่าขั้นต่ำสองลิตรไปจนถึงสามลิตรในแต่ละวันนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้ระบบการย่อยการขับถ่ายของเราทำงานได้อย่างดีมากๆค่ะ ถ้าเราขาดน้ำเราก็จะขาดตัวที่ช่วยดูดซับกากใยต่างๆนานานะคะ ในการทำงานของลำไส้และกระเพาะอาหารเนาะ มิ้นก็อยากให้การคุยกันเรื่องอุนจิหรือการขับถ่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับกันมากขึ้นเนาะ เพราะว่าเราจะได้รู้การทำงานของสุขภาพลำไส้ของเรา มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยที่จะยกเรื่องเหล่านี้มาพูดคุยกันอย่างเปิดเผยเนาะในสังคม เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ สุขภาพอุจจาระของเราบ่งบอกถึงสุขภาพลำไส้การทำงานของร่างกายโดยรวมของเราเลยนะว่าช่วงเนี้ยเรามีการกินเป็นยังไง การใช้ชีวิตเป็นยังไงนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือช่วยให้คุณเข้าใจการทำงานของลำไส้และอุนจิการขับถ่ายของคุณได้ดีขึ้น ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ support มิ้นกันได้ด้วยการกด subscribe ในช่องนี้นะคะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี ถัดๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Have a good day.